สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมปอน Farming Thailand ตอนนี้ผมอยู่แปลงข้าวอินทรีย์ซึ่ง ผมต้องบอกว่าผมทำข้าวปีนี้เป็นปีแรกระบบปลูกของผมนะฮะเป็นอินทรีย์ทั้งหมดไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเหมือนเช่นเคยเหมือนเมลอนเหมือนอะไรทุกอย่าง และทีนี้ผมมาได้คำตอบว่า มันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ระหว่างการ ปลูกเริ่มแรกเลยนะครับแปลงนี้เป็นแปลงเรียกว่านาดำ นะข้อดีมันคือ ทำให้เป็นระเบียบต้นโตดีแต่กอดีนะครับแล้วก็ เรียกว่า หญ้าจะน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย โดยเฉพาะที่เราปรุงดินร่วมด้วยนะเดี๋ยวพูดไปแต่ละหัวข้อนะ ดำนาดำดี แต่เหนื่อย มากกว่าอื่นเพราะต้องมีการหว่านกล้าก่อนแล้วก็นำมาปักดำ เข็นไปแต๊ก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 เร็วแต่ว่าอย่าให้ห่างกันมากนะเพราะว่าแต่ละช่องการเดินของเขาเนี่ยมันจะมีระยะห่างอยู่แล้วซึ่งผมเลือกมาประมาณ 28.5 เซนติเมตรนะครับแล้วอย่างเราพอระหว่างต้นนะครับมันมีขนาดจำกัดอยู่แล้วนะครับส่วนระหว่างแถวเราไม่ต้องห่างมากห่างประมาณ20เซนนะครับเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะจากที่ผมดูหรือ25เซนอะไรอย่างเงี้ยมันจะพอดีนะครับไม่ควรเกิน30เซนเพราะว่าผมจะทำทดลองหลายๆแบบอันนี้ก็มาบอกได้เลยเป็นข้อมูลได้เลยแต่นา หยอดนะครับเด็ดเข็นโดยใช้เครื่องนะมันดีอยู่แต่ว่ามันจะเหนื่อยเรื่องการคุมวัชพืช คุมวัชพืชจะยาก ซึ่งมันก็จะมีพี่ๆบอกแหละว่าถ้าคุมวัชพืชด้วยการ เรียกว่าปล่อยขึ้นมาโตมาก่อนแล้วเราตัดหญ้าให้มันต่ำหมายถึงว่าตัดข้าวครับต้นข้าวปุ๊บให้มันต่ำเท่ากับหญ้าแล้วเราสูบน้ำเข้าแล้วข้าวอะครับมันจะโผล่ ไวมากกว่าหญ้าหญ้าจะช้าข้าวจะไวแล้วข้าวอะครับจะไปท่วมหญ้าแต่ในหน้างานจริง 1. แรงงานการตัดนะแล้วก็ 2. เรียกว่าเรามีแหล่งน้ำพร้อมหรือเปล่าด้วย 3. ตัวผมเนี่ยเผอิญจังหวะการที่จะตัดเนี่ย ต้องให้มันแห้งมันจะได้ตัดง่ายเผอิญฝนก็ตกในช่วงที่ต้องการตัด คือ มันเลยมองว่ามันดีคนละแบบ ดีคนละแบบแต่ถ้าเรา หยอดเสร็จนะครับหยอดเสร็จปุ๊บแล้วต้นสูงประมาณสัก เกือบเดือนนะครับสูบน้ำเข้า แล้วทีเนี้ยข้าวมันจะพุ่งไวอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหญ้าจะน้อย ซึ่งปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาคิดอีกทีว่าผมจะนาดำหรืออะไรนะก็มาบอกประสบการณ์ และหลังจากนั้นต่อมานะคุณผู้ชมแปลงนี้มีการปรุงดินร่วมด้วยต้นกล้าต้นข้าวนะครับจะสูงเป็นพิเศษนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ล้มนะแต่เราก็มาลุ้นอีกทีนึงคือสูงแล้วก็สวยมากนะครับเนี่ยผมจะมุดเข้าไปนะผมสูง174ถึง75ประมาณนี้ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าข้าว ที่ผมปรุงนะครับด้วยขี้วัว โตดี กอใหญ่สูงประมาณท่วมหัวแล้ว น่าจะสูงประมาณ100สูงสุดน่าจะ180เซนได้ นะ ส่วนตอนนี้ ยังไม่แตกการแตกกอ ก็ถือว่าแตกกอดีนะครับดีอยู่ นะ มันจะประมาณกี่ต้นไม่รู้อะน่าจะมากกว่า30ต้นนะจากที่มองดู อันนี้คือที่ปรุง ดินร่วมด้วยอ่ะผมจะพาไปดูตรงที่ ใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับพ่นอย่างเดียวตัวนี้ปรุงดินใช้น้ำหมักปลาทะเลพ่นทุก 7-10 วันครั้ง ส่วนด้านหน้าพ่นอย่างเดียวทุก 7-10 วันครั้งไปดูกันครับ ส่วนแปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่เรียกว่าเป็นดินทราย ซึ่งไม่ได้ต้องให้ปุ๋ยคอกอะไรเลย คือแบบดินแบบเพียวๆดินแบบแดงๆไม่ดินไม่ดีอะฮะ ก็พ่นน้ำหมักปลาทะเลไปทุก 7-10 วันครั้ง ข้อดีก็คือเขียว เขียวทนนะฮะไม่เหมือนคนที่ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ไปพักนึงก็จะเริ่มเหลืองแต่ผมสังเกตว่า ตัวนี้มันจะเขียวทนแต่ไม่เขียวเข้มเท่ากับปุ๋ยเคมีนะ ผมไม่เห็นปุ๋ยเคมีเขียวมากเขียวปัดเลยนะฮะแต่ไม่ได้ถึงกับ เขียว เขียวอยู่แต่เขียวไม่เข้ม อาจจะมีเหลืองบ้างอะไรเงี้ยบางจุด แล้วแปลงนี้นะครับก็จะมีหญ้าบ้างอันนี้ถอนหญ้าช่วยอยู่นะช่วงแรกๆครับ แต่พอถอนไปหนึ่งรอบอะฮะผมก็ปล่อยเลยนะ เนี่ยความสูงของข้าว เฉลี่ยนะครับประมาณ สูงกว่าเอวนิดนึงครับประมาณซี่โครงส่วนตรงที่มันไม่เสมอกันด้วยนะตรงนู้นนะฮะก็น่าจะประมาณอก แต่ว่าข้าว เราต้องมาดูว่าตอนติดเมล็ดข้าวมันจะมากแค่ไหนนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์ก็ได้นะว่าอันไหนแบบไหนจะดีนะครับแต่แบบนี้ลงทุนน้อยเพราะว่าเรา พ่นน้ำหมักปลาทะเลอย่างเดียว วิธีการพ่นผมก็ใช้เครื่อง2จังหวะราคา 1,990 บาทนะครับ ใส่แล้วก็ปืดปืดมันจะพ่นได้ 7-10 เมตรนะครับเราก็ดูที่ทางลมวันไหนลมไปมันก็ไปทั่วครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นะมาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับพ่นทุก15วันครั้ง จะเป็นยังไงไม่ได้ปรุงดินเหมือนกันส่วนแปลงนี้นะครับคุณผู้ชมพ่นทุก15วันครั้งโดยเฉลี่ยหญ้าไม่เอาเลยไม่ถอนเลย จะมีหญ้าค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่เราก็มาดูกันอีกครั้งนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงส่วนความสูงของ ข้าวนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปอีกนะ ก็ประมาณสเอลแต่ตรงต่ำก็มีตรงต่ำก็มี สูงก็มีถ้าเปรียบเทียบกับแปลงเมื่อสักครู่ตรงนี้เหมือนโตได้น้อยกว่า มันก็เหมือนขึ้นอยู่กับการดูแล แต่การใช้น้ำมันปลาทะเลฮะที่ผมพ่นนะ คือพ่นไปปุ๊บมันไม่ใช่มันสวยเลยนะมันไม่ได้สวยนะครับมันจะครั้งที่2ครั้งที่3พอเขียว นะครับอยู่เฉยๆบางทีก็เหลือง ผมก็ปล่อยผมก็ไม่ทำอะไร พวกปุ๋ยคอกผมก็ไม่เอาไปหว่านนะผมก็รอดูผล บางทีมีฝนมาช่วยก็เขียวขึ้นใช่ไหมครับตอนเราพ่นอ่ะมันจะเขียว มันก็แบบเหมือนมีการเรียกว่า ใช้แล้วหมดไปเหมือนกันเราก็ต้องเติม 7-10 วันเนี่ย ผมคิดว่าโอเคมันจะเขียวต่อเนื่องแล้วเรามาดูกันตอนที่มันติดนะครับเนี่ยมันพวกเนี่ยใช้น้ำหมักปลาทะเลครับคือมันได้ผลหมดเลยนะ ถึงต้นเล็กๆเองนะติดผลแล้วแต่ถ้ามันเซ็ตตัวครับมันจะได้มันจะโต เนี่ยพวกข้าวพวกนี้ที่มันสูงๆอ่ะสูง180เซนติเมตรนะครับ เนี่ยสูงมากเลยนะ แล้วมันจะล้มหรือเปล่าแล้วมันจะได้ผลผลิตดีจริงหรือเปล่าในการที่เราปรุงดินร่วมด้วยแล้วก็ให้น้ำหมักปลาทะเลกับแปลงที่ให้น้ำหมักปลาทะเลอย่างเดียว ช่วงแรกๆการปรุงดินร่วมด้วยคือโตแบบไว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 มากไอ้พวกให้น้ำหมักปลาทะเลอย่างเดียวเหมือนแบบ ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนแบบโตไม่ถนัดใจเรานะแต่เราด้วยการที่ว่าเราทดลองเราอยากรู้เราไม่ให้ตัวไหนเสริมผมก็จะทำอย่างนั้นนะครับครบวันที่กำหนดต้องไปพ่นผมก็พ่น ทางใบอะครับแต่ถ้าให้ดีนะอาจจะแบบใส่กระแปงแล้วก็สาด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 ผมต้องได้พอดีผมไม่ได้ มาทำตรงนี้ให้นะฮะมีแต่พ่นเพราะว่าผมใช้เครื่องพ่นมันก็สะดวกง่าย แต่ว่าถ้ามีโอกาสจะลองทำอีกครั้งนะแล้วก็หาข้อมูลดีๆมาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ไปร่วมกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับการปลูกข้าวอินทรีย์ของผมซึ่งผมมองว่ามันทดแทนปุ๋ยเคมีได้เพราะว่าพืชโตดีแล้วจะรู้ได้ไงว่าเมล็ดออกนะครับเพราะผมปลูกพืชหลายชนิดพริก ก็ออกดกแล้วก็ผลก็ขยายได้ดีเมลอนเป็นเมลอนญี่ปุ่นปกติสายพันธุ์เขาเคลมที่ 1.4 ถึง 1.6 ผมปลูกได้ถึง3กิโลแต่มันก็มีแค่ลูกเดียวแหละ3กิโลที่เหลือมัน2โลกว่าแต่2โลกว่าครับมันก็ใหญ่มากกว่า 1.4 กับ 1.6 ซึ่งมันเกินสายพันธุ์ทั้งที่เราเป็นแบบอินทรีย์นะ ผมจึง เรียกว่า น่าติดตามมากสำหรับการทำนาข้าวอินทรีย์นะครับปีนี้เนาะส่วนมีความรู้อะไรดีๆนะครับจะมาเผยแพร่ส่วนพี่ๆท่านใดมีข้อแนะนำผมได้นะครับยินดีรับแล้วก็พิจารณาแล้วก็พาทำนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอน Farming Thailand บ๊ายบายสวัสดีครับ